สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เรามาไกลมากเลย มาตาม GPS ของพี่วุฒิดินด่วนนะคะ <laughs> อ้อมประเทศอยู่เข้าไม่ถึงสักที
มันปักหมุดไม่ตรง
เนาะ
มันไม่ได้อยู่
ในแผน
ที่อ่ะ
เนาะ เนี่ยจุดอยู่ตรงนี้วิ่งอ้อมอยู่อย่างเงี้ย ไม่รู้จะไปยังไง
เสียงอะไร
เสียงมันเขาอะไรไม่รู้ วันนี้เราจะมาดูรถแบคโฮติดนะคะ
นิดหน่อย
เอาตีไปกวนครูนินแล้วนะ
ลงมาเลย
เดี๋ยวเราจะไปดูแบคโฮกันค่ะ
เย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
<laughs> ไปค่ะ เดี๋ยววุ้นจะพาไปดู
พร้อมแล้วบอก พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันคลิปหน้านะคลิปนี้ก็ คลิปนี้แค่เนี้ย พี่วุฒินี่เขาได้หลายช็อตแล้วช็อตเดียว
วันนี้เรามาสวนป่าสวนยางกันนะคะ พิกัดก็อยู่บ้าน ปวงตึกนะคะ ตำบลตาตุ่ม อำเภอสิงห์อำเภอสังขะนะคะ ตอนนี้วุ้นกำลังเดินไปที่ เขาบอกว่ามีรถแบคโฮจมนะคะ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเดินไปดูใกล้ๆกันค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันค่ะว่าติดยังไงเนาะ เดี๋ยวหาที่ไปก่อน โอ้โห ติดหนักอยู่นะคะนี่ มองเห็นแต่มือนะคะ รถก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ด้วยลำบากเลยทีเนี้ย นู่น เห็นแต่นอนอยู่นู่นลึกๆ ส่วนสองคันนี้มาช่วยนะคะ ตอนนี้เราก็มาเอาใจช่วยกัน ตอนนี้น่าจะทำทางนะคะ แต่มันวุ้นว่ามันจะลำบากหน่อย เพราะว่ารถมันช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะ ลำบากสุดๆเลยแหละ โอ้พี่วุฒิทำไมมันติดแรงแท้ เนาะ
คลองโบราณ
คลองโบราณ นี่ค่ะมาพี่วุฒิดินด่วนนะคะ ปักหมุดให้ เหาะมาเลย เพราะว่าเมื่อคืนเราไม่ได้กลับบ้านเรานอนอยู่ ทีมงานโชคมิ่งขวัญนะคะ ตามที่วุ้นถามสอบถามพี่วุฒินะคะ ดึงแล้วรอบหนึ่งนะคะ ไม่ขึ้นสลิงมันเส้นเล็กแล้วมันขาด นะคะ อู้ร้อน ไปแล้วค่ะ2 คัน กำลังทำทางลงไปข้างล่าง มันเป็นเหมือนคลองโบราณเก่าอะค่ะ โอ้ มิดเลย อากาศร้อนแบบนี้ไม่รู้นะคะ ว่ามือถือจะรอดหรือจะร่วงนะคะ ถ่ายไปสักพักอาจจะมีการ ตัดไปเลย โอ้ยฮอนฮอนฮอน มันเป็นคลองสระ มันเป็นคลองโบราณนะคะ นี่มีแต่ต้นไม้แบบใหญ่ๆเลยที่อยู่ในคลองนะคะ คลองที่เหมือนไม่มีการขุด ไม่มีการขุดแบบว่า เป็นแบบโบราณเก่าอะมายังไงอย่างนั้นเลย แต่ไม่รู้ว่าที่ลงไปเป็นสภาพนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ ว่า ลงไปยังไงเนาะ เรามารอเอาใจช่วยกัน ว่าเขาจะขึ้นยังไง ฝั่งนี้ก็จะเป็นกองเชียร์นะคะ เยอะมากนู่นรถนะคะ มาเอาใจช่วย ทีมงานอะไรนะ แน็กอ่านว่าทีมงานอะไรอยู่หน้ารถอ่ะ
สจโชคมิ่งขวัญ
ทีมงานสจ.โชคมิ่งขวัญนะคะ สองคันนี้ โอ้ ไฟขึ้นเลยมันเป็นอะไร ทำไมไฟมันช็อตอย่างนั้นอ่ะ
แม่
ตรงล้อ ตรงขามันอ่ะ
อ๋อ สีคู่ใหม่อ่ะสีเหลือง แม่มันเหมือนข้องโบราณเนาะ
พี่วุฒิบอกว่ามันเป็นของโบราณ เติมเดือนเข้าไปเรื่อยๆแล้วค่ะ ทยอยไปใกล้ๆแล้ว
โบราณแห้ง แจ็คเง่าไปใส่บูของ
นี่ก็น่าจะเป็น เจ้าของรถแบคโฮนะคะ เสื้อสี ม่วง ผู้ใหญ่เมา <laughs> เขาล่มอ่ะ
โอ้ย
แต่ละช่องอยู่คนละมุมนะคะ ตีเล็กอยู่มุมนี้นะคะ อีกช่องหนึ่งวุ้นไม่รู้ว่าช่องอะไร แต่วุ้นเคยไปถ่ายแกตอนที่แก โดนจับขับรถพ่วงโดนจับอะค่ะ ที่ทางหลวงจับอะ ถ้าหลายๆคนเคยดูคลิปเก่าๆก็จะเห็น ส่วนฝั่งนู้นเป็นพี่วุฒิ ส่วนวุ้นอยู่ข้างหลังเพื่อนเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้แต่ให้กำลังใจแล้วก็มาลุ้นเอาใจช่วยกันเนาะว่า จะขึ้นวิธีไหนนะคะ เพราะว่าช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย ก็จะลำบากหน่อย
เมื่อช่วยขึ้นไหลลงไปลืมไปเลยเขาโยกอันนี้เนาะ
ก็ซ้ำคนติงบ่ได้เนาะ แล้วก็โยกเนาะ
โอ้โห ให้มันให้เกิดใหม่
โอเคค่ะยังไงเดี๋ยววุ้นก็จะเซฟแบตเนาะไว้เอาช็อตเด็ดๆมาลงให้ FC ดูนะคะ งั้นวุ้นขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ให้เขาทำทางให้เขา ดำเนินการให้ น่าลุ้นกว่านี้ก่อนแล้วเราจะมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วุ้นเส้นสายมันขอลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องวุ้นเส้นสายมันแล้วก็ตีเล็กสายมันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ